สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาตุลก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ มีอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเรา Happy Birthday นะคะ ขอให้ราศีตุลร่ำรวย เป็นเศรษฐี เศรษฐินี มีเงิน มีทอง มีสมบัติ ตักไม่พร่องนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุข สมปรารถนาในสิ่งที่คิดดีคิดชอบนะคะ แล้วก็สุขสมหวังในเรื่องของความรัก เนื้อคู่ ครอบครัวนะคะ ขอให้มีแต่คนรัก มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนตลอดไปค่ะ โชคดีค่ะ เอาละทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ Energy หรือพลังงานในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะอันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยได้ไพ่อแมนใช่ไหมก็คือเป็นผู้ใหญ่ เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่เราเติบโตเต็มวัย อยู่ในจุดที่เรากำลังตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิต มาถึงทางแยก มาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนละ อาจจะต้องเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ leadership แล้วก็มีความแข็งแกร่ง มีความ strong นะคะ ไม่ว่าเพศใดก็ตามนะคะ ก็คือความหมายจะประมาณนี้ อยู่ที่ใจนะคะ อยู่ที่วุฒิภาวะเรานะ ในช่วงนี้เราจะเป็นการที่เราจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่เลย แล้วก็มีเรื่องทิศทางที่เราจะต้องกำหนดในชีวิตนะคะ ว่าเราจะเดิน เอ่อ ไปในทิศทางไหนดีนะคะ กำหนดเลือก เลือกมันออกมานะคะ และตรงนี้ก็เป็นเข็มทิศด้วย compass คล้ายกับว่าเรากำลังจับหลักอยู่ว่าจะไปทิศทางไหน และเส้นทางที่เราจะเลือกเดินเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงจังหวะเวลาด้วยนะคะ ดูอีกในหนึ่งก็อาจจะคล้ายๆเข็มนาฬิกาด้วยก็คือเหมือนกับเรารู้ตัวแล้วว่าเวลาเนี้ยคือเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะ หรือเลือกบางอย่างที่มันมีประโยชน์กับเราสูงสุดแบบนี้เนาะ ก็อาจจะเป็น เอ่อในแง่ของ พลังงานที่ตอนนี้เนี่ยกำลัง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ แล้วก็ ทำให้เราเองเนี่ยเริ่มรู้สึกตัว อุ้ย เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยน วิถีทางอะไรบางอย่างเพื่อให้ มันตอบโจทย์กับ ไลฟ์สไตล์นะคะที่เราอยากจะมี ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ชุดหลักกันนะคะ ว่าเขามีอะไร ที่ต้องการสื่อกับพวกเรานะคะราศีหรือ ลัคนาตุลค่ะ อยากทราบนะคะดวงชะตาของชาวราศีหรือ ลัคนาตุล ในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ได้โปรด ชี้แนะ แนวทางให้กับ ราศีหรือ ลัคนาตุลด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ The Devil, The Hierophant, The Sun, Nine of Wands, Three of Pentacles, Four of Pentacles, The Wheel, Three of Wands, King of Swords, The Star, Bottom of the deck นะคะ Page of Wands เอาละค่ะ ตรงนี้นะคะก็ เรียกได้ว่า มีเรื่องของการเงินที่ อืม ต้องระวังการถูกโกงถูกหลอกหรือเราอาจจะโดนหลอกแต่เราไม่รู้ตัว อยู่ก็ได้เหมือนมีคนที่จ้องจะ หาเรื่องหรือเอาผิดกับเราหรือโกงเราแบบเนี้ยนะคะต้องระวังมากเลย สถานการณ์ที่เจออยู่อาจจะเป็นเพราะว่า มีคนที่ไม่หวังดีอยู่ในชีวิตเรา ในตอนนี้อยู่ก็ได้ค่ะคล้ายกับคนที่เราไว้ใจที่สุดก็ได้นะหรือคนที่เราคิดว่าเขาไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ ตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับ เป็นการหลอกลวงกันเลย ก็ว่าได้นะคะสำหรับบางเคสบางกรณีนะคะ อืม ตอนนี้ อยากจะให้ดูว่า มีอะไรที่เราจะตรวจสอบได้เนี่ย ควรจะตรวจสอบ อืม อย่างละเอียดด้วยนะคะเพราะว่า บางทีอ่ะเราปล่อยไว้นานเราไม่ได้ใส่ใจ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าเราไว้ใจมากไงเราไม่เคยเช็คอะไรเลยเนี่ยคราวนี้ อาจจะต้องมาดูกันแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ดูแล้ว ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่สิบสองตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมันส่งผลดีอยู่แล้วกับสัญชาตญาณหรือเซนส์ของเรา มันจะชัดมาก จะมีอะไรที่บอกเราได้ มันเป็นพลังแห่งความลึกลับ นะคะที่เป็นลางสังหรณ์ให้เราหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเบิกเนตร มาให้เรารู้ให้เราเอ๊ะ นะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยจะเริ่มตื่นรู้เลยว่าตัวเองเนี่ย ควรจะเลือกเส้นทางไหน เพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ในเรือน spirituality หรือ spiritual house นะคะเรือนที่สิบสองเกี่ยวกับในด้านจิตวิญญาณเนี่ย เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ชิดเรามากๆแบบ ยังไงอย่างนั้นน่ะ คือเขาไม่ปล่อยให้เราต้อง ลำบากลำบนหรือเดินไปในเส้นทางที่เหมือนกับเราหลับหูหลับตาเดินอยู่แล้วนะคะอันนี้คือทุกอย่างเนี่ยมันถูก กำหนดมาให้ นะคะ และอาจารย์บอกเลยว่า ประมาณช่วงกลางๆเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่หนึ่งเรือนเกี่ยวกับ self เกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยเราจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมากว่าสิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพยายามมาตลอดเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ เราจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างละในช่วงกลางเดือน เราจะเริ่มมองเห็น การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเราจะเริ่มรู้จักตัวตนเรามากขึ้นเราจะใส่ใจที่ข้างในตัวเราเองเนี่ย มากกว่าข้างนอก นะคะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมันมาจากข้างในของเรา ถ้าใจเราได้อะเราทำอะไรเราก็ success สำเร็จหมดแหละ นะคะ The Sun มาตรงกลางดวงชะตาและไพ่พระมาอีกคืออาจารย์รู้สึกว่าไพ่ก็ดีดาวก็ดีในเดือนนี้คือมันต่อให้เราจะต้องเลือกต้องตัดสินใจต้อง ขบคิดอะไรเยอะมากแต่เราจะเลือกได้ดี และชีวิตเราจะเปลี่ยน The Wheel มาแล้วค่ะ เปลี่ยนเลยนี่ก็คือทางแยกเนี่ย อันนี้ก็จะคล้ายกับใบนี้เลยเห็นปะ มีลักษณะจุดหมุนตรงกลาง แล้วก็เป็นแกนอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็น เข็มนาฬิกาหมุนนะคะ เป็นเรื่องของทิศทาง เป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่มาถึง ช่วงที่จะต้องเปลี่ยน มันเป็น timing ของมันนะคะ คือตรงเนี้ยอย่าไป resist หรือฝืนมาก คือถ้าต้องเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ อืม ประมาณว่าพยายาม อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยมากจนเกินไป จนทำให้เราพลาดโอกาส ในสิ่งดีๆที่จะเข้ามาใหม่ Full Moon ใน Aries นะคะ ประมาณวันที่หกตุลาเนี่ย โอ้ อันนี้ก็คือ จะเป็นจุดที่ หักมุมในชีวิตเราหลายๆเรื่อง คล้ายกับ ถ้าไม่รักก็เลิก อ่า ถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าไม่ไปต่อก็พอแค่นี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่อง business หุ้นส่วนธุรกิจหรือเรื่องงาน มีโอกาสที่จะทำให้เราได้ ตัดสินใจเรื่องใหญ่หรือปลดปล่อย ตัวเราเองเนี่ยแหละให้เป็นอิสระ นะคะ บางคนเนี่ยคิดมานานนะอึดอัดนะคะ ไม่มีความสุขเลยเก็บกด หรือรู้สึกว่าทำในสิ่งที่ ไม่ชอบ มาสักพักใหญ่ๆแล้ว และรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยติดอยู่ในสภาวะที่มีแต่คนรอบตัวที่ไม่โอเคแล้วก็ดูดิ แผลเวอะหวะเต็มไปหมด พลังงานลบจากคนรอบข้างเนี่ยมันส่งผลให้ชีวิตเรา อยู่ในจุดอับเหมือนกันนะ คือเราต้องเลือกเอาตัวเราไปอยู่ให้ถูกที่ นะคะ อย่างคนที่อยู่ตรงนี้กับอาจารย์ณวินาทีนี้เลยที่นั่งฟังกันอยู่เนี่ย เราเลือกเอาตัวเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย เพราะเรารู้ว่า คนที่เราแชร์พลังงานด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์เองหรือเพื่อนๆราศีตุลด้วยกันนะคะ ก็อยากได้พลังงานบวกสิ่งดีๆที่จะมาจากไพ่และดาวอยู่แล้วถูกไหมอันนี้ก็คือถูกก็คือเราเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่า มันทำให้เรา ดีขึ้นมันทำให้เราเข้าใจว่าจะเกิดอะไรกับเราในเดือนหน้าเดือนตุลาเนี้ยนะคะ นี่ก็คือการเลือกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ในชีวิตจริงของเราถ้าเราเลือกเอาตัวเราไปอยู่ในสังคมที่เขาผลักดันให้ชีวิตเราดีเขาส่งเสริมเราเขา support เรา มากกว่าเอาพลังงานลบเอาดราม่ามาให้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้องอย่างหนึ่งของเราด้วยนะคะ คือเราไปบังคับคนให้เปลี่ยนเนี่ยยากนะเขาไม่ดีกว่านี้ได้หรอกยกเว้นว่าเขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะคะแต่เราเอาตัวเราออกมาได้ ถูกไหมคะ หรือเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในที่ที่ถูกต้องได้ ตรงนี้เนี่ย เรือนที่สามก็จะมีการเจรจาเกิดขึ้น หลายคนจะได้เซ็นสัญญา หลายคนจะได้ คุยกับลูกค้าคู่ค้าหรือบริวารเพื่อ เอ่อหาข้อสรุปข้อตกลงหรืออาจจะซื้อขายกันสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ service สินค้าบริการหรือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ก็ได้เป็นการซื้อขายด้วยเงินก้อนโต มีคนสัญญากับคุณก่อนหน้านี้ว่าจะมาซื้อ จะมาหา จะมาพบ หรือจะมาใช้หนี้สมหวังนะ มีโอกาสได้เงินคืนสูงมากเลยราศีตุล คนที่ติดหนี้คุณอยู่ อาจารย์ว่าลูกหนี้ไม่หนีหายนะคะ หลายคนอาจจะต้องเริ่มจากศูนย์เลย New Moon ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้จะเป็นตัวกำหนด ถ้าเราไม่พอใจอะไรที่มัน ทำให้ drain energy เราเหมือนกับทำให้พลังงานเราน้ำไหลลงท่ออย่างเงี้ย เหมือนน้ำไหลลงท่อตลอดเวลา เราจะตัดจบ shortcut ก็คือไม่ไปต่อ แล้วก็มุ่งหน้าสู่เส้นทางใหม่ บางคนอาจจะขยับขยายนะคะ ซื้อที่ดินเพิ่ม ปลูกเรือน ปลูกอาคารโรงเรือน สร้างบ้าน หรือสร้างออฟฟิศ สร้างโรงงาน ผลิต สิ่งต่างๆ หรือว่าขยับขยายเพิ่มในตัวธุรกิจ อาจจะมองหาธุรกิจในต่างประเทศ หรือว่าในออนไลน์ หรือเป็นธุรกิจที่ขยับไปประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างจังหวัด เออ ดาวเนปจูนเนี่ยเดินถอยหลังในช่วงปลายเดือน มันจะทำให้ ความฝันหรือเส้นทางชีวิตที่เราเคยมุ่งหมายเอาไว้เนี่ย มันกลับเข้ามาใน ความสนใจหรือ attention ของเราอีกครั้งด้วย เพราะว่า ตรงนี้เนี่ย เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเก้ๆกังๆ ไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ เพราะว่า เรากลัวว่าเราจะผิดหวัง หรือเราคิดว่าเรายังไม่มีโอกาส ยังไม่มีจังหวะ ยังไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราจะสุขสมหวังมากๆ กับสิ่งที่ เราทำแล้วมันดี นะคะ ตามความเชื่อโบราณเนี่ย อาจารย์บอกเลยว่า จังหวะชีวิตของราศีตุล นะคะ ถ้า มีโอกาสใน ช่วงที่ดาวศุกร์เนี่ย เคลื่อนเข้ามาในเรือนราศีของคุณในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้เนี่ย คุณควรที่จะเลือกทำในสิ่งที่คุณปรารถนา และตั้งใจทุ่มเทลุยมันอย่างเต็มที่ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญงอกงาม แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนด้วย นะคะ อย่ายอมแพ้ถ้าเจออุปสรรค เพราะว่า ตรงนี้มันคือการทดสอบคุณ อืม ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาเนี่ย ชีวิตคุณจะโดดเด่นมากๆ และเฉิดฉายขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำนะคะ คือ อาจารย์มองว่าจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสเนี่ย เข้ามาในครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนี้เพื่อส่งเสริมเรือนการงานเรือนที่สิบของคุณให้มันมั่นคงให้มันอู้ฟู่มีแต่ความเจริญขึ้นดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสเติบโตทางธุรกิจโอกาสประสบความสำเร็จในโปรเจกต์การงานที่ทำหรือว่าซื้อขายสำเร็จกันได้มันจะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณมีหน้าที่ที่จะต้องลุยค่ะ ทำมันให้เต็มที่อย่าเก้ๆกังๆเพราะว่า มันจะเป็นจังหวะที่เราต้องเดินเครื่องได้แล้ว ส่วนเรื่องความรักเนี่ยฟูลมูนในวันที่หกตุลา อาจจะเป็นจุดที่คนรักมาบอกความจริงหรือเปิดเผยอะไรให้เรารู้หรือเราไปค้นพบเอง ในสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้แต่ทีเนี้ย ดาวศุกร์ กับดาวอังคาร อยู่ในจุดที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยทะเลาะหรือมีปัญหากับคนง่าย เพราะฉะนั้น ในช่วงวันที่สิบสามเนี่ย ให้ระวังเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนถึงวันที่สิบสามขออภัยค่ะให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ และวันที่สิบสามเป็นต้นไปเนี่ย พลังของดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าเรือนราศีตุลของคุณนะคะ จะช่วยส่งเสริมให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นคนที่ทะเลาะกันเนี่ย หลังวันที่สิบสามมีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจกันสำเร็จ นะต้นเดือนอาจจะตึงๆหน่อยในครอบครัวหรือในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ นะคะ ก็เรื่องสุขภาพเนี่ย ตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปนะ ดาวศุกร์หรือวีนัส อยู่ในตำแหน่งที่กระทบเรือนที่หกโดยตรงเรือนสุขภาพและการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยงานกับสุขภาพอาจจะมีปัญหาพร้อมๆกันในช่วงนั้นคือมีความเครียด เหนื่อยล้าหรือปวดเนื้อปวดตัวหรืออาจจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นมีอุบัติเหตุหรืออะไรแต่ ยังไงก็ไม่ประมาท ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะถ้าเราไม่ประมาทก็ไม่น่าจะต้องห่วง ไม่น่าจะกระทบกับชีวิตขนาดนั้นดูแลตัวเองดีๆก็พอ คืออย่าประมาทในการใช้ชีวิตเนาะ ระวังเรื่องของศีรษะนะคะระบบประสาท แล้วก็ดวงตา นะพยายามหลีกเลี่ยงการจ้อง พวก หน้าจอเยอะเกินไปในแต่ละวันนะคะแล้วก็มีเรื่องของ อะไรที่ จะต้องใช้ความอดทนมากในเดือนนี้เพื่อรอ ในสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ให้มันเกิดขึ้น อาจารย์จะเตือนว่าเดือนนี้คุณจะมีเซนส์ที่แรงมากๆจากการที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่สิบสองของคุณตลอดทั้งเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องฟังสัญชาตญาณตัวเองเหนือทุกคำแนะนำ โดยเฉพาะในช่วงที่มีฟูลมูนนะคะอย่างวันที่หกตุลานั่นแหละความจริงจะถูกเปิดเผยออกมาหรือว่าทำให้คุณตื่นรู้อะไรบางอย่าง awakening เกี่ยวกับตัวคุณเองก็ได้ บางอย่างถ้าเรารู้สึกเอ๊ะหรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่ให้คิดใหม่ทบทวนอีกครั้ง อย่าดันทุรังนะคะถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์เดือนนี้ความรักมีโอกาสสมหวังด้วยมีคนใหม่เข้ามาแหละอาจารย์ว่าสำหรับราศีตุลนะคะคนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามาขายขนมจีบ นะแต่ว่าระวังสแกมเมอร์หรือคนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์บางอย่างอาจจะด้วยเรื่องบนเตียงเรื่องเงินหรืออะไรอะไร save ตัวเองด้วยโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีความรักที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกถึง รักโรแมนติก ชุ่มฉ่ำหัวใจ นะได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันไป นะคะแล้วก็ทำความรู้จักกัน จากเบื้องลึก มากกว่า รู้จักกันแบบฉับฉวยผิวเผินเจอกันตามปาร์ตี้อะไรแบบนี้อาจารย์รู้สึกว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยทำความรู้จักกันก่อนแต่ถ้าสมมุติเราติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เนี่ยออกให้เร็วเพราะความสัมพันธ์แบบนี้มันทำให้เรา เสียเวลาเขาไม่ให้ค่าเรา เขาไม่ให้คอมมิตเมนต์ไม่ให้สถานะหรือว่าเป็นแฟนแต่ไม่คิดจะแต่งงานไม่คิดจะดูแลกัน ไปตลอดในฐานะ อุปการะเลี้ยงดูฉันสามีภรรยา มันก็ไม่ใช่นะคะคือตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นเราเหมือนเรา cut the cord เรารู้ตัว นะคะว่าเขา ไม่ ดีกับเราอะแต่เราก็ ไม่อยากที่จะ ยังไงอะเลิก อ่าหรือไปจากเขา นะคะ อืม ก็ดูแล้ว น่าจะมีอะไรที่ ต้องทำเยอะ ในส่วนของ เขาเรียกว่าไงดีอะความพยายามหรืออะไรอะไร อาจารย์รู้สึกว่าบางทีมันเหนื่อยอะเหนื่อยเราคนเดียวมันมีคนหนึ่งที่พยายามมากกว่าอีกคนในความสัมพันธ์นี้อยู่หรือเปล่า อันนี้ต้องกลับมาดู นะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยหลายคนก็อาจจะเจ็บป่วยอากาศเปลี่ยนแปลงแต่ว่า คนที่ป่วยมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะดีขึ้น นะคะคือดูแล้วมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียน ถ้า ใจเราสู้ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็พร้อมจะช่วยเหลือเราแหละแต่อาจารย์รู้สึกว่าเราต้อง รักษาตัวให้ดีด้วยตามที่แพทย์แนะนำนะคะหรือว่า เรารู้ตัวว่าเราต้องทำยังไงนะเออแต่ทีนี้อาจารย์พูดเลยว่าหลายคนเนี่ยจะมี ภาวะที่เหมือนกับ ซึมเศร้าหรือรู้สึก มันชีวิตมันขาดสมดุลอะไรไป นะ Angel of Balance เขาก็จะมาช่วยให้เราเนี่ยดึงสมดุลกลับคืนสู่ชีวิตของเราได้นะคะ ใครที่ยังไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจเนี่ย indecisive indecision เนี่ยเดี๋ยวจะได้เลือกได้ตัดสินใจจริงๆจังๆในสิ่งที่ควรจะต้องเลือก ต้องตัดสินใจให้ดี นะอย่าเสียเวลาค่ะกับคนหรือใครหรืออะไรที่มันทำให้เราหมดวันหมดเวลาเปลืองเปล่าประโยชน์ไปเรื่อยๆอย่างน่าเสียดาย นะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับคืนสู่สมดุลของมันเอง และมันจะมีอะไรที่มาพบเจอกันในตอนท้าย อย่างเรื่องความรักเนี่ยถ้าคนมันจะใช่อะยังไงก็ต้องมายังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน แต่ในเดือนนี้จะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาในชีวิตหรือทักทายมาหาหรืออาจจะมาบอก Happy Birthday อย่างเงี้ยเฉยๆก็ได้คืออาจารย์รู้สึกว่ามันน่ารำคาญ มันกวนใจถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไร เราอย่าเพิ่งรีบรับเขากลับเข้ามาเพราะว่ามันจะทำให้เราเหนื่อย ต่อให้เราเหงาแค่ไหนก็เหอะนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้ เขาอาจจะยังต้องดูต่อไปว่า เขาคิดได้แล้วหรือยังเขาสำนึกแล้วไหม ถ้ายังหรือไม่มีอะไรดีขึ้นยังเหมือนเดิมหรือหนักกว่าเดิมนะคะอาจจะดีที่สุดถ้าเรา move on เนาะประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ รักค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะดูดวงรายปีตอนนี้มีแพ็กเกจดวงรายปีเปิดรับจองแล้วค่ะสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะโดยเราจะอ่านครอบคลุมภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความรักสุขภาพครอบครัวนะคะการพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงนะดวงรายปีจะเป็นแพ็กเกจแยกออกมาต่างหากจากแพ็กเกจดูดวงปกติเพราะว่า ระยะเวลาการดูเนี่ยจะครอบคลุมตลอดทั้งปีเราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะแต่ว่าเราจะไฮไลท์ยกมาเน้นช่วงไหนที่ควรที่จะลุยลงมือทำเรียกว่านาทีทองตักตวงกอบโกยให้เต็มที่เลยในช่วงนั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตั้งใจว่าจะประสบความสำเร็จในปีหกเก้านี้อยากจะปังอยากจะทำธุรกิจอยากจะได้ดีอยากจะ มีชื่อเสียงหรือว่าทำธุรกิจแล้วปังหรือว่าย้ายงานสมัครงานแล้วชีวิตดีขึ้นนะคะแบบนี้แนะนำเลยนะเหมาะมากนะคะแล้วเราจะเน้นช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอย่าทำอะไร ให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะป้องกันตัวเราอย่างไรด้วยนะคะก็มีประโยชน์มากๆค่ะ เราจะรู้กระแสดวงดาวโดยที่เราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็นหลักเลยเยอะมากนะคะ เน้นเรื่องนี้มากๆ จะทำให้เราจับกระแสดวงดาวได้ ไม่พลาดโอกาสหรือเสียโอกาสที่กระแสดวงดาวเป็นใจให้กับเราส่งเสริมเราไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากกระแสดวงดาวที่ส่งเสริมดวงชะตาเราในจังหวะเวลานั้นๆได้อย่างเต็มที่เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือดวงรายปีเนี่ย เปิดรับจองนะคะ อยู่ตอนนี้ก็ ถ้าอยากจะดูเนี่ยแนะนำว่ามาตั้งแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นช่วงปลายปีอาจจะแน่นและเกิดความล่าช้าได้ แจ้งไว้ก่อนเนาะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะ ปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าบ้านเลขที่นะฤกษ์มงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลงเสาเอก ขึ้นบ้านใหม่ ออกรถ ผ่าคลอดนะคะ หรือดูในเรื่องของชื่อมงคล ไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเอง ชื่อลูก ชื่อธุรกิจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันค่ะ นะคะ ก็ ศาสตร์ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะ คนที่รู้สึกว่า ตอนนี้ทำอะไรแล้วติดขัดหรือมันหาไม่เจอว่าตรงไหนที่มันทำให้เราเกิดปัญหาพลิกผันในชีวิตเราขนาดนี้ บางทีเนี่ยอาจจะมีจุดพลิกตรงนี้ก็ได้ว่า มันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเริ่มต้นให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเริ่มต้นธุรกิจนะคะ เลิกเปิดตัวสินค้าอย่างนี้ก็ได้เลิกจดทะเบียนบริษัทหรืออะไรๆนะคะ อ่าและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับลายเซ็นนะคะลายเซ็นมงคลสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันเพราะว่าลายเซ็นก็สำคัญมากเลยบางทีเซ็นผิดชีวิตเปลี่ยนบางคนไปขีดค่าชื่อตัวเองแบบนี้ <laughs> หรือว่า ทำให้ชีวิตเราเกิดความวุ่นวายไม่รู้จบไม่รู้สิ้นไม่นิ่งสักทีไม่มันจะดีมันก็ดีไม่สุดอ่ะเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องกลับมาดูกันว่ามันติดอะไรจากลายเซ็นด้วยลายเซ็นนี้ก็สำคัญมากๆนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะก็ตอนนี้สร้อยข้อมือนะคะยังไม่เรียบร้อยดียังต้องขออนุญาตขอเวลา under construction กำลังปรับปรุงเว็บไซต์อยู่นะคะก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีเนาะกราบกราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่ติดตามอาจารย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะทั้งสุขภาพเจ็บป่วยอะไรกันมาหมดแล้วนะคะก็ขอให้ต่อแต่นี้ไปมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตทุกท่านเลยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้านะคะขอให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมาทรัพย์สมบัติมีไม่ สมบัติตักไม่พร่องเลยนะคะ เงินทองเนี่ยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ มีแต่รวยขึ้นทุกๆวัน แล้วก็ขอให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น สุขสบายขึ้นตลอดตลอดในทุกๆวันค่ะ ครอบครัวความรักขอให้มีความสุขมั่นคงนะคะ แล้วก็รักชื่น หวานชื่นกันตลอด พบกับรักที่ดี เนื้อคู่แท้ คนรักที่เป็นรักสมหวังของคุณนะคะ ขอให้มีแต่คนรัก คน support สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนไปตลอดทาง ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านด้วยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ